ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เราอยู่ที่ คลองประปานะครับ อยู่ที่ยี่สิบบวกสี่ร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้นี่เรากำลังติดตามน้องงูเหลือมอยู่นะครับติดอยู่ในคลองประปานะครับเขา ไม่สามารถขึ้นได้ครับ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังลอยคออยู่ในคลองประปานะครับ เวลาหลายชั่วโมงแล้วครับน่าจะหลายวันแล้วนะครับ นี่ครับ เราเดินมาที่ ยี่สิบบวกสี่ร้อยนะครับนี่ครับ เขาก็ยังลอยคออยู่ในคลองประปานะครับลอยไปลอยมาลอยกลับไปกลับมาอยู่นี่นะครับ หาทางขึ้นนะครับไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เราก็ได้แต่ติดตามแล้วก็แจ้งให้กับ เอฟ ซี ให้ความช่วยเหลือกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะแจ้งหน่วยงานที่ มีความสามารถที่จะมาช่วยเหลือเขาได้นะครับ นี่ครับเราก็ติดตามเขามาคอยดูแลเขาอยู่ครับ เนี่ยไม่รู้เขาจะขึ้นได้ยังไงนะครับเราก็พยายามเอื้อมมือลงไปครับแต่ไม่ถึงครับสวัสดีครับ